เก็บหมักสมอได้บาท ต้นทองอุไร ทองอุไรเหลืองงามเลยกว่าเสียงนก ต้นหมักสมอแล้ว ให้ดูดอกทองอุไรสวยๆลมหนาวมาแล้ว เดี๋ยวยายกระสิบจ้ะ พามาส้มต้นหมักสมอไทยนะคะดกมากเลย อยู่บ้านยายนี่แหละอยู่แถวศาลาประชาคมเนาะค่ะเนาะบ้านภูพาน มันเริ่มแห้งแล้วค่ะ มันไม่มีน้ำนะมันไม่มีน้ำไม่ชุ่มฉ่ำเลยแห้งแล้วอากาศแห้ง โอ้ สวัสดีจ้าทุกคนทักทายสบายดีนะคะ มารายงาน สภาพอากาศวันนี้ เนาะทำปนะให้ ไปทำบุญที่วัดเนาะค่ะเนาะ โลนอยู่ค่ะโอ้ยดกมากเลย เนาะทำปนะให้ ไปทำบุญที่วัดเนาะค่ะเนาะ โลนอยู่ค่ะโอ้ยดกมากเลย พระอาทิตย์รวยปังรวยปังนะคะทุกคนจ้า สวัสดีมีความสุขนะคะ ทำบุญที่วัดโอ้ยดกดกค่ะต้นหมักสมอต้นหมักสมอ ทำบุญที่วัดโอ้ยดกดกค่ะต้นหมักสมอต้นหมักสมอ เก็บหมักสมอได้บาท ต้นทองอุไร ทองอุไรเหลืองงามเลยกว่าเสียงนก ต้นหมักสมอเนาะทำปนะให้ ไปทำบุญที่วัดเนาะค่ะเนาะ โลนอยู่ค่ะโอ้ยดกมากเลย โปร่งใสเลยไม่มีก้อนเมฆเลยค่ะ ทุกคนจ๋า มีก้อนเมฆอู้เสียงนก เดี๋ยวยายวันนี้น่ะ ลมแรงอากาศเย็น พระอาทิตย์ก็ทำงานดูสิท้องฟ้าโปร่งหนาว สายๆมาก็ร้อน ลมแห้งลมมาแล้วลมหนาวมาแล้ว ลมหนาวมาเยือนแล้วก็จะกลับไปแล้วก็จะมาเก็บหมักสมอ ลมลม ลมจะ เนาะทำปนะให้ ไปทำบุญที่วัดเนาะค่ะเนาะ โลนอยู่ค่ะโอ้ยดกมากเลย ทำบุญที่วัดโอ้ยดกดกค่ะต้นหมักสมอต้นหมักสมอ ต้นหมักสมอยายยายพามาชมโอ้ยดกแท้ ดกดกเลยจ้ะพวก คือบโลนเนาะคือบโลนขนาดลมแรง ลมแรงมากเลยค่ะวันนี้น่ะ ลมแรงลมแรง จ้ะ พามาส้มต้นหมักสมอไทยนะคะดกมากเลย อยู่บ้านยายนี่แหละอยู่แถวศาลาประชาคมเนาะค่ะเนาะบ้านภูพานแรงก็ยังบ่โลนอยู่จ้ะ เอาไม้มาสอยเอาบ่เนาะพวก ดกมากเลยเอาไปให้คุณแม่ทำแช่อิ่ม หมอก็ได้พวกเดี๋ยวยายมาเก็บ ไปทำแช่อิ่มอร่อยอร่อยวันนี้น่ะ ลมแรงอากาศเย็น พระอาทิตย์ก็ทำงานดูสิท้องฟ้าโปร่งจ้ะ พามาส้มต้นหมักสมอไทยนะคะดกมากเลย อยู่บ้านยายนี่แหละอยู่แถวศาลาประชาคมเนาะค่ะเนาะบ้านภูพานทำบุญที่วัดโอ้ยดกดกค่ะต้นหมักสมอต้นหมักสมอ ทำบุญที่วัดโอ้ยดกดกค่ะต้นหมักสมอต้นหมักสมอ เก็บไปทำแช่อิ่ม แล้วเราก็จะเอาขึ้นวัดทำบุญ นะคะทุกคน สวัสดีรวยปังรวยปังนะคะทุกคนจ้า สวัสดีมีความสุขนะคะ เก็บหมักสมอได้บาท ต้นทองอุไร ทองอุไรเหลืองงามเลยผเสียงนก ต้นหมักสมอ หนาวหนาวร้อนร้อนดูแลสุขภาพกันเด้อเนาะยายก็เป็นแสบๆจมูกละ อ่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาเมื่อเช้านี่ก็ใส่หมวกใส่เสื้อกันรวยปังรวยปังนะคะทุกคนจ้า สวัสดีมีความสุขนะคะ หมอก็ได้พอเดี๋ยวยายมาเก็บ ไปทำแช่อิ่มอร่อยอร่อยโอ้ยเครือยานาง อลังการเลยเครือยานางเนี่ย จ้ะดกมากเลยต้นสมอใหญ่ จ้ะ หมักสมอใหญ่ จ้ะจะมา มันเริ่มแห้งแล้วค่ะ มันไม่มีน้ำนะมันไม่มีน้ำไม่ชุ่มฉ่ำเลยแห้งแล้วอากาศแห้ง โอ้หนาว สายๆมาก็ร้อน ลมแห้งลมมาแล้วลมหนาวมาแล้ว ลมหนาวมาเยือนแล้ว ต้นหมักสมอใหญ่ยายพามาชมโอ้ยดกแท้ ดกดกเด้อจ้าพวก คือบโลนเนาะคือบโลนขนาดลมแรง หนาวหนาวร้อนร้อนดูแลสุขภาพกันเด้อเนาะยายก็เป็นแสบๆจมูกละ อ่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาเมื่อเช้านี่ก็ใส่หมวกใส่เสื้อกันแล้ว ให้ดูดอกทองอุไรสวยๆลมหนาวมาแล้ว เดี๋ยวยายก็สิเก็บหมักสมอได้บาดต้นทองอุไร ทองอุไรเหลืองงามเลยก็เสียงนกต้นหมักสมอเก็บหมักสมอได้บาดต้นทองอุไร ทองอุไรเหลืองงามเลยก็เสียงนกต้นหมักสมอโปร่งใสบ่มีหอดก้อนเมฆจ้ะต้องเข้าสวนไปให้น้ำต้นไม้ด้วยเนาะหนาวสายๆมาก็ร้อน ลมแห้งลมมาแล้วลมหนาวมาแล้วลมหนาวมาเยือนแล้วจ้ะพามาส้มต้นหมักสมอไทยนะคะดกมากเลยอยู่บ้านยายนี่แหละอยู่แถวศาลาประชาคมเนาะค่ะเนาะบ้านภูพานหนาวสายๆมาก็ร้อนลมแห้งลมมาแล้วลมหนาวมาแล้วลมหนาวมาเยือนแล้วมันเริ่มแห้งแล้วค่ะมันไม่มีน้ำนะมันไม่มีน้ำไม่ชุ่มฉ่ำเลยแห้งแล้วอากาศแห้งโอ้พามาชมต้นหมักสมอเด้อเดี๋ยวจะมาเก็บเดี๋ยวจะมาเก็บหล่นอยู่แต่ก็ไม่เยอะสภาพอากาศวันนี้น่ะลมแรงอากาศเย็นพระอาทิตย์ก็ทำงานดูสิท้องฟ้าโปร่งทิวทัศน์ว้ารายงานสภาพอากาศมื้อนี้เนาะค่ะเนาะเอาลมลมลมโอ้ยท้องฟ้าต้นหมักสมอใหญ่ยายพามาชมโอ้ยดกแท้ดกดกเด้อจ้าพวกคือบโลนเนาะคือบโลนขนาดลมแรงๆมันเริ่มแห้งแล้วค่ะมันไม่มีน้ำนะมันไม่มีน้ำไม่ชุ่มฉ่ำเลยแห้งแล้วอากาศแห้งโอ้ก็จะกลับไปแล้วก็จะมาเก็บหมักสมอลมลมลมจ้ะหมอก็ได้พวกเดี๋ยวยายมาเก็บจะทำแช่อิ่มอร่อยอร่อยเขียวโอ้ยหมักสมอดกดกแต่มันแต่มันก็บ่หล่นโอ้ยเครือยานางอลังการเลยเครือยานางเนี่ยสวัสดีจ้าทุกคนทักทายสบายดีนะคะมารายงานสภาพอากาศวันนี้
ไปเก็บอยู่แล้วว่ามันคงคือหมัก
จ้ะ ดกมากเลยต้นสมอใหญ่
อ้อนะ
จ้ะหมักสมอใหญ่จ้ะจะมาหมอก็ได้พวกเดี๋ยวยายมาเก็บจะทำแช่อิ่มอร่อยอร่อยทำบุญที่วัดโอ้ยดกดกค่ะต้นหมักสมอต้นหมักสมอเนาะทำปนะให้ไปทำบุญที่วัดเนาะค่ะเนาะโลนอยู่ค่ะโอ้ยดกมากเลย หมู่สิบห้านี้แหละค่ะ ดูต้นสูงเลยใหญ่ จ้ะกำลังพลโลนอยู่ด้วยค่ะโลนอยู่ ย่าก็อยากมาเก็บเนาะค่ะเนาะไปทำแช่อิ่มก็จะกลับไปแล้วก็จะมาเก็บหมักสมอ ลมลม ลมจ้ะ แป้งก็ยังบโลนอยู่จ้ะ เอาใหม่มาสอยเอาบ่เนาะพอ ดกมากเลยเอาไปให้คุณแม่ทำแช่อิ่ม เก็บไปทำแช่อิ่ม แล้วเราก็จะเอาขึ้นวัดทำบุญ นะคะทุกคน สวัสดีหมู่สิบห้านี้แหละค่ะดูต้นสูงเลยใหญ่ จ้ะกำลังพลโลนอยู่ด้วยค่ะโลนอยู่ ย่าก็อยากมาเก็บเนาะค่ะเนาะไปทำแช่อิ่มโอ้ยเครือยานาง อลังการเลยเครือยานางเนี้ย ขึ้นวัดทำบุญ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะไปบ้านยายละ